สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีตัวเลขของเจ้ผ้าแดงมาเว้าสู่ฟังครับผม ตัวเลขหรือความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่าง ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ว่าเลขสิมาตัวใดเนาะ แต่ว่าเพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็อยากเอามาเว้าสู่ฟัง เพิ่นบอกว่างวดนี้ มักเลขตัวนี้แฮงว่าซั่น ผู้ใดอยากบูชาพระหลวงปู่นะครับ ก่อนจะไปฟังตัวเลขเนาะ ฝากไว้ก่อน ผู้ใดอยากบูชาพระหลวงปู่ ก็ทักไลน์ แอดไลน์มานะครับ ตอนนี้ก็เหลือบ่หลายครับ แทบจะไม่พอกันด้วยซ้ำ เพราะว่าคนเอามา คนน่ะอยากได้หลายอยู่ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นจอง ก็คือจองได้ครับ แต่ว่าบ่าวหน่องก็จะให้สิทธิ์คนที่เพิ่นพร้อมก่อน อิหยังประมาณนี้นะ แต่ว่าบ่าวหน่องก็จะพยายามหามาให้ได้ครบหมดทุกคนครับ ผู้ใดอยากได้พระบูชาปู่ แอดไลน์หรือสแกน QR Code ทักมาถามได้ครับผม เอาปู่ไว้ถ้าบูชา เฮ็ดหิ้งน้อยๆก็ได้ หรือจะเอาไว้ตั้งหน้ารถก็ได้ครับผม เอาที่สะดวกนะครับเนาะ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม ให้หลวงปู่ไปอยู่นำ ให้หลวงปู่ไปปกปักรักษา หลายคนก็โทรมา บ่าวหน่อง ปู่บ่ทันฮอด แต่ว่าพี่ฝันเห็นปู่ ปู่มานั่งอยู่ในรถ ปู่มานั่งอยู่กลางบ้าน ปู่มานั่งสูบยาอยู่หน้าบ้านจั่งซี้ มีให้เห็นเพิ่นว่า เบิ่งจากขนาดเอ่ยปากว่าสิบูชาปู่ ปู่ก็มาฮอดก่อนแล้วว่าซั่น นะ นี่ก็คือความศรัทธาของแต่ละคนครับ มันบ่คือกันเนาะ นะ เลขเจ้ผ้าแดงครับ เพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นซื้อเลขของน้องใบเตยหลายก็คือ 953 นี่คือซื้อหลายแฮง มางวดนี้เพิ่นก็สิตามเลขเก่า 953 395 หกกลับ แล้วก็เลขที่เพิ่นซื้อไว้แล้วก่อนที่จะมาเว้าคลิป ก็คือ 495 แล้วว่าสิให้ไว้ก่อนเลย เพราะว่าหยัง เดี๋ยวเข้าพรรษามันสิยุ่ง เพิ่นว่าซี้นะ ก็เลยมาให้มาก่อนเลย เดี๋ยวเพิ่นก็สิเดินสายทำบุญเข้าพรรษา มื้อนี้เพิ่นก็ฝากอันปัจจัยมาซื้อเทียนถวายปู่วันเข้าพรรษา เพิ่นบอกว่าให้บ่าวหน่องถวายเทียนเข้าพรรษาปู่ให้แหน่ เป็นสะพานบุญให้เจ้แหน่ว่าซั่น บ่าวหน่องก็เดี๋ยวสิจัดการให้ เดี๋ยวบ่าวหน่องจะไปซื้อเทียนเนาะ ซื้อเทียน ซื้อผ้าอาบน้ำฝน มาบูชาปู่ มาถวายปู่มื้อเข้าพรรษา หลายคนก็เป็นให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญมากอะ ร่วมๆ กันมานะครับเนาะ ให้บ่าวหน่อง ปีนี้บ่าวหน่องอาจจะบ่ได้ไปหลายหม่องนะครับ อาจจะอยู่หม่องเดียว เพราะว่าหนึ่ง บ่าวหน่องก็ยากงานอันประจำของบ่าวหน่องนำ แล้วก็บ่ได้เดินทางไปทางใด สังเกตบ่ บ่าวหน่องบ่ได้เดินทางออกไปเฮ็ดคลิปเลย ก็มีแต่นั่งอัดอยู่บ้าน เดี๋ยวถ้าไปบ่าวหน่องก็อาจจะไปไกลๆ ก็คืออาจจะไปวัดหลวงปู่หมุน อาจจะไปวัดไอ้ปู่พญานาคอีหยังประมาณนี้ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะไปวัดป่าโนนหนองคูอยู่ ว่าสิไปไหว้ปู่ บ่ได้ไปนานละ ขนาดอยู่ไกลๆ บางคนก็ว่าอยากให้บ่าวหน่องออกทางนอกนำแนวซั่นครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปเด้อ แต่ว่าให้บ่าวหน่องเคลียร์งานก่อน บ่าวหน่องเข้าใจครับ หลายคนก็อยากให้บ่าวหน่องออกไปทางนอก ไปเฮ็ดคลิปทางนอก ไปจุดธูปปู่หมุนจังซี้ ไปจุดธูปปู่พญานาคจังซี้ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปให้นะครับเนาะ ให้บ่าวหน่องเคลียร์งานไปนำ แล้วก็เคลียร์พัสดุไปนำ เพราะว่าหลายคนให้บ่าวหน่อง ผู้เพิ่นบูชาปู่นั่นล่ะ เพิ่นก็ บ่าวหน่องก็เริ่มเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ออกนะครับเนาะ ล็อตละ 10 กล่อง 20 กล่อง ก็สองรอบสามรอบแล้ว ก็เพราะว่าหยัง เพราะความศรัทธาของหลายคนครับ ที่มีต่อหลวงปู่สวงครับ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อ เลขเจ๊ผ้าแดงเพิ่นยังตามตัวเก่าอีกอยู่นะครับ 953 395 ซื้อเอาครับ หกกลับเพิ่นว่า แล้วก็เลขที่เพิ่นให้มาคือ 495 ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว แล้วก็ซื้อทางนอกไว้แล้ว ของเพิ่นสิมีอยู่มื้อหนึ่ง เขาสิบ่อั้น เขาจะให้ซื้อเต็ม 1 วัน แต่ว่าให้จ่ายเป็นเงินสด ของแม่เพิ่นสิเป็นแบบนี้ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอัดไปหลายปานใด เพิ่นบ่ได้บอก เพิ่นบอกแค่ว่าซื้อ 953 กับ 495 สองหางแค่นี้ ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่ง เลขเจ๊ผ้าแดงครับ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 68 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับเนาะ คันบ่ทันอยากซื้อก็คือเอาเลขของแต่ละคนของแต่ละคลิปที่บ่าวหน่องลง หรือว่าได้เลขมาจากหม่องอื่น เอามาเปรียบเทียบกันว่าเลขมันสิมาตัวใดนะครับเนาะ เดี๋ยวหลายคนถามมาว่าบ่าวหน่องคือบ่ลงเลขเพื่อนบ้านแน่ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงให้เบิ่งนะครับ แต่ทำเลขเพื่อนบ้านงวดแรกนะครับ แต่สิเข้าบ่เข้าอันนี้บ่ฮู้เด้อ แต่ว่าเพิ่นอยากให้บ่าวหน่องเฮ็ดแล้วก็เอาลงคลิป เพิ่นว่าเอาลงคลิปสั้นแล้วบางเทื่อมันบ่ทัน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เอาลงคลิปสั้นแล้วเบิ่งบ่ทัน เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงคลิปเพื่อนบ้านให้เบิ่งนะครับเด้อ เป็นคลิปแรกของบ่าวหน่องนะ เป็นคลิปแรกของบ่าวหน่อง เพราะว่าแต่ก่อนบ่าวหน่องเคยเฮ็ดอยู่ บัดนี้เพิ่นบอกว่า อยากเอาของเพื่อนบ้านนำ เพราะว่าหลายคนให้เลขมาสิ เพิ่นก็เอาไปซื้อเพื่อนบ้าน เอาไปซื้อเลขรายวัน แต่นี่สิเจาะเลขเพื่อนบ้านอย่างเดียว แต่สิมีจักหางหรือสิเป็นจังใด ก็เดี๋ยวจังมาเบิ่งกัน สิเฮ็ดเป็นแต่สามตัวนะครับ สองตัวแล้วไปแตกเอาเอง แล้วก็ให้เจาะเอาประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน 953 395 แล้วก็ 495 เลขเจ๊ผ้าแดง เพิ่นให้ไว้ก่อนเพิ่นสิไปเฮ็ดบุญ เพิ่นว่ามันสิยุ่ง แต่สิบ่ได้คุยกัน เดี๋ยวสิว่าสิไปหม่องหั้นหม่องนี้ เพื่อสิมานั่งคุยกันเรื่องเลขอีก มันก็สิยากอีหยังประมาณนี้นะ ก็ลองเบิ่งเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง 953 395 เอาง่ายๆคือ 395 เนาะ แต่ในเพิ่นก็ซื้อหกกลับอยู่แหละ แต่ว่าลอตเตอรี่น่ะ เพิ่นซื้อตัวนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ 495 มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจ ผู้ใดมีเลข ผู้ใดมีฝัน อยากเอามาบอกสู่บ่าวหน่องฟัง บ่าวหน่องยินดีนะครับ บ่าวหน่องมีคลิปลงก็เพราะ FC นี่ล่ะ เพราะว่าหยัง ก็เอาเลขของ FC นี่ล่ะ มาลง มาเว้า มาสู่กันฟัง เป็นแนวทาง คันมักคลิปใดก็ซื้อเอาตัวนั้น แต่ว่าก็ที่บ่าวหน่องบอกคืออยากให้เปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆที่บ่าวหน่องลงไปนำนะครับเนาะ เพื่อจะเอามาได้เบิ่งว่า คลิปผู้นี้ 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 เอามาเบิ่งเลข เลขมันคล้ายกันเว้ย เลขมันคือกัน ก็เอามาเบิ่ง เอามาจับใส่กันแล้วกัน จั่งเอามาซื้อ ก็ขอให้หวังว่างวดนี้เนาะ เฮาสิได้จับเงินหมื่น จับเงินแสนไปนำกันอีกคือเก่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องนำแน่ อยากให้เบิ่งของแท้ครับ ก็คือ YouTube อย่างเดียว ถ้าไลฟ์สดอยู่ในแอปสีฟ้า คือของปลอมนะครับเด้อ มาสนับสนุนบ่าวหน่องของแท้ดีกว่า ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 68 สวัสดีครับ